แล้วดามเล็กได้หันเอวแล้วนะ
ขาแล้วดะเอวแล้วดามเล็กบ่
อืม
เออสันหลังแล้วนี่ดามเล็ก
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมสวนทุเรียนที่อยู่อำเภอ
เต้นแล้วไป
คำตะกร้านะครับ ปลูกทุเรียนแซม ไม้ส่วนผสมนะครับ โอ้ข้างหน้าเป็นห่วยที่พ่อ น้ำดีมากเลย
ว่ามันตัดหักแล้วปัดตัวนี้มันมากินอีก
<laughs> ช่วงนี้เขากำลังออกระบาดแหละ
ก็นำขึ้นไปตัดอีก
แมงมะลิ
ว่ามันตัดหักเลยเด้ มันยังมีอยู่ มันขาดปุ๋ยช่วงนี้หั่น
โอ้น้ำทาอุดมสมบูรณ์เนาะ
อันผู้มาเบิ่งเขาว่าจะใจบ่มีแนวสีบ่แม่
บ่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 มีแนวแนะนำแล้ว
อืมมีแต่ขาดปุ๋ยกันจังหวะ
บ่มีแนวตีเลยเหรอ
เออ
เออ ต้องย้าแล้วก็เต้นแล้วก็แบบนี้
อืม
เดี๋ยวจะลอง
แต่งแต่งหลายพูดพุ่นละนี่ง่ายนี่ต้นนี่หลายหลายพูดพุ่นละ
อืม
ไกลเกินอืมหลายพูดพุ่นละนี่
อืมเดี๋ยวนั้นที่ปงไหม
<laughs> แม่นแม่นอยู่เพราะว่าเฮาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดใบเฮ็ดเฮ็ดหมากดอกแต่ว่ามันกะ <laughs> เบิ่งแล้วมันก็ไกลแน่ซ้ำนี่พอดี
เออสิบ่
นี่ซ้ำนี่พอดี บ่บ่หลายหลาย
ย่าเราเราเพื่อน
แต่ว่าแหงแตงแหงแตงนี่ กิ่งแหงใหญ่เด้ล่ะนี่ นี่แหงกิ่งแหงใหญ่
มันไงเราตัดไปอ่ะ
แม่นครับกิ่งนี่จะใหญ่เพราะมันบ่มีมันบ่มีตัวที่เฮาเขาที่แย่งอาหารกัน
ทีนี้เราว่ามันบุติงาทางนี้คนเราเราเต้น
โอ้เป็นที่อ้อมจังซี่เลยติพ่อ
อ้อมไปเลย เพราะว่าพื้นที่มันคือกันเนาะ
อืม น้ำนี่บ่ต้องย่านบ่ย่านบ่บ่ต้องย่านบ่พ่อย่านจะท่วม
แต่ว่านี่แห้งไหน ยามแหลงแห้งไหนนี่
อ๋อ
เหลือเพียงหัวเข่านึงไหน
ครับแต่ว่าน้ำน้ำหลากนี่ย่านท่วมมันบ่
เออแต่ว่ามันมันก็มีอยู่วังไงมัน
อืม
ตั้งเถิงใส่วังไงมัน
อู้หลายดินี่เนาะ
มันลูกไก่
ฮะ
ปีกายนี่หอยอีขวัญซ้ำนี้เด้อ
เออ
ว่าปีนี้เห็นอยู่บ่ เวลามันได้ขึ้นล่ะ
โอ้ยอัดเก่าๆอีกจักสองเธอลองเบิ่งได้นี่
เพียหอย รุนแรงเลยนะครับ เกิดจากเราไปซื้อต้นพันธุ์ที่อยู่ตามลงแล้วมันมีไม่เยอะแล้วเกษตรกรไม่ได้สังเกตนะครับถ้า ถ้าเป็นใบเหลืองๆข้างบนแบบนี้นะครับให้ให้เราพลิกดูนะครับพลิกดูมันจะเป็น เป็นจุดๆวงๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเพี้ยหอยถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่ามันจะลามนะครับลามแป๊บเดียวนะครับเดือนเดียวนี่ทั้งต้นเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อพันธุ์ทุเรียนนะครับให้ให้ดูด้วยนะครับ บริเวณรอบๆนี้ยี่สิบไร่นะครับ ปลูก ทุกอย่างนะครับปลูกทุกอย่าง นะครับเราขุด ขุดคลองไส้ไก่น้ำใสมากเลยนะครับแถวนี้น้ำแบบ แสดงว่าชั้นล่างนี่จะเป็นหินนะครับหิน หินกรวดนะครับทำให้น้ำมันใสนะครับน้ำออกคลามๆนะครับเหมือนน้ำแถว อ่าศรีสะเกษนะครับน้ำ อ่าถ้าเป็นถ้าน้ำสีคลามๆน้ำแบบ อ่าสีไม่ขุ่นนี่แสดงว่าข้างล่างมีมีแร่ธาตุมีชั้นหินที่ ทำให้น้ำใส อันนี้นี่ครับนี่ กำลังต้นกำลังสวยแต่ว่า โดนเพลี้ยหอยนะครับ เพลี้ยหอยกับ ลาน้ำค้างนะครับนิดนึง ก็วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมแปลงเกษตรกรนะครับที่ปลูก พืชสวนผสมนะครับ สวนผสม ตรงกลางก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ครับตรงกลางก็จะเป็นคลองไส้ไก่ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ค่อยได้ลงช่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะนะครับ นะครับน้ำใสมากนะครับ
อยู่ในป่าอย่างคนไง
เออมันมีมันมีใหม่พี่เลี้ยง พ่อลงมาระวังด้วยนะพ่อ
เพราะไปสิลาดทางมา
อาดกบไหม
ไปพูดเฮ้ย
ก็จะไปพูดก็บ่ลงไปแล้วมันยันลง
โอ้ไปพุ่นก็ได้ออกมองเก้าห้อง โอ้ก็มีตัวตัวใหญ่หลายอยู่ได้มารีได้พักซบนั่นไหม
โอ้เสียงกบ อืม บ่มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่แม่
ฮะ
บ่มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่มีแต่ตัวใหญ่บ่
อันกบปีนี้นะหักกะเลี้ยง
พูดนะอู้
แต่ว่าอันกินเรื่อยอยู่ดอก
อืม
เลี้ยงไว้กิน นี่นะตัวนี้
อืม
เหลืออยู่ประมาณห้าสิบ
อืม โอ้อยู่ดีเนาะ ก็อยู่ก็อยู่แต่สวนนี่แหละบ่เฮ็ดแต่กับสวนนี่แมันบ่
ก็อยู่แต่นี่นะล่ะบ่ได้ไปทางไหนนะ
โอ้ดีเนาะ อืมกรีดยางแล้วก็
ดีจางแล้วก็ดูแลในมื้อนี่นู่นนี่นั่นก็ทำ
พุ่นน่ะเสียงกบ อืม
อยากกินปลาก็หาซิดเอาเบ็ดลอกคว้างให้สวนนี่ละ
โอ้ อยู่สวนนี่แทบสิบ่ได้ใช้เงินจักบาทวะเถาะ
แม่น
อยู่นี่
เอาบ่อันนั่นก็บ่ได้ใช้แล้วล่ะ
เออเออดีเว้ย
เอาพูดบักฮูกะมีบักพริกกะมี
ได้ซื้อแต่ผงซื้อรถล่ะเตี้ย
ไปซื้อแต่ผงชูรสนั่นแหละ
<laughs> ได้ซื้อแต่แป้งนัว <laughs>